โอเค มาโทรศัพท์เป็นไงครับ หน้าจอ
ยับเยิน
โอเค เอา
แล้วเป็นอย่างนี้สองรอบแล้วนะ
แต่อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ซ่อมไม่คุ้มนะ
โอเคครับ A A ห้าห้าเนาะอืมแรมสิบสองรอมสองห้าหกอะไร เอาด้วยเหรอ
อืม
เอาสีเอาสีอะไรครับ
โหลูก
เอาสีอะไรลูก
ฟ้า ชมพู ม่วงม่วงม่วง
ห่วง
ฟ้า
ฟ้า
เอาฟ้านะ
พ่อสีฟ้าอยู่แล้ว
อ่ะเอาสีฟ้า โอเคครับมา เดี๋ยวแกะแกะแกะเลยดีกว่า ไหนผ่อนยังไง เดือนละพันสิบแปดเดือนนะ
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือน เดือนละพันโอเคไหม อ่ะมาแกะเลยครับ
ครับ
ใช่ไหมว่าผ่อนยังไง
ครับ
ผ่อนในนี้เลย เดี๋ยวทำให้ครับ ผ่อนในมือถือได้เลยครับ
สิบแปดเดือน
เละ
ครับผม อ่ะดึงเลยครับ
รอบ
อืมอ่ะอ่ะยกขึ้นมาได้เลยครับ ยกมาทั้งทั้งฝาเลยครับอ่ะผมแกะให้แล้วระวังมันร่วงอ่ะยกขึ้นมาเฉย
หนูแกะอ้อม
มันมีข้างล่าง
โอ้ยแม่จ๋า
หนูตาดี
ๆโอเค อ่า
ตาดี
อ่ะเดี๋ยวผมเอาซิมมาใส่ให้เนาะ
มันเท่อะแม่หนูอยากใช้อะ
มียังไม่ได้เห็น
แกะข้างๆนี้
หนูขอใช้เลยแล้วกันพ่อพ่อเลยขอใช้มันกันแตกได้
โอเคครับ
พ่อควรจะใส่ที่นี่ไว้พ่อนะ
ไหนดูสีหน่อย เป็นไง สี สีฟ้านะอ่ะ
เท่อะของหนู.